ทุกคนเคยสงสัยไหม ว่า แอล จี บี ที คิว พลัส คืออะไร L lesbian ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิง G gay ชายชอบชาย หรือว่าเป็นคำรวมไว้เรียกผู้ที่ชอบเพศเดียวกันก็ได้ค่ะ B bisexual ชอบได้มากกว่าหนึ่งเพศ T trans หรือ transgender คนที่นิยามว่าเป็นเพศตรงข้ามกับเพศที่เกิดมา งงไหม เช่นชายเป็นหญิงหรือหญิงเป็นชาย จริงๆแล้วไม่ต้องผ่านกระบวนการแปลงเพศ ก็นิยามตัวเองว่าเป็น trans ได้นะ Q หรือ queer เป็นคำที่ไม่จำกัดความ ไม่นิยามว่าเป็นชายหรือหญิง เพราะว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สองเพศนะ ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส community plus หรือบวก หมายถึงว่ามีตัวอื่นด้วย เช่นตัว I กับตัว A Intersex หมายถึงลักษณะของร่างกาย คือคนที่เกิดมามีอวัยวะสืบพันธุ์ของทั้งสองเพศ เกิดจากปริมาณฮอร์โมนหรือโครโมโซมเพศที่ผิดปกติ A หรือ asexual คนที่ไม่สนใจต่อกิจกรรมทางเพศ Aromantic คือคนที่ไม่สนใจความสัมพันธ์แบบโรแมนติก ก็คือไม่สนใจการมีความรักนั่นเอง P pansexual คือคนที่เวลาชอบใครไม่ได้ดูที่เพศ ก็คือดูเป็นบุคคลเพศไหนไม่สำคัญ